โอ้โอ้ เดี๋ยวผมให้ไปครับตัวนี้ครับครับผม
เอาไปกินแหละผมไอ้ใต้สะพานเขาอยู่ใต้สะพาน
ครับครับ เดี๋ยวเล่นก่อนเล่นก่อน เล่นไปเรื่อยๆครับเล่นไปเรื่อยๆ โอ้โอ้ เดี๋ยว อีกหน่อยนึง
แข็งไปเลย
แข็งแข็ง แข็งไหม เดี๋ยวสายหน้าขาด สู้ไว้ ตั้งคันไว้ดีดี
ไอ้เนี่ยเหนื่อยตั้งนานนั้นเนี่ย
โอ้ ฮะ พี่ใช้หัวเชื้ออะไร
เอาแย่เอาแย่
ใจลุงเจียวนะ
เอ้าโอ้ใช้หัวเชื้อใครครับ
นี่
ฮะ
ล่าสุด4 โลกว่า
นั่นไงโอ้โหเป็นไงพี่
ยอด
ยอดนะ ใช้ดีป่ะ
ดี
เฮ้ยใช้ดี
ลงเลยป่ะลง
ใช้ตัวพี่แหละ
โอ้ เมื่อวานพี่วันก่อนยุทธยาส่งมาบานเลยรีวิวแบบปลากินกระจาย
เหรอ
โอ้ ขาวโบ๊ะเลย เอาหางเข้าพี่ ฮึบ ปอนหย่อนคันหย่อนสายลง โอ้
โอ้ยเท่านี้แล้วมั้งเนี่ย4 โลกว่า
นี่5 โล6
โห
โลเนี่ย
นั่นน่ะ
ผมมีตาช่างผมมีตาช่าง
นี่
ไปถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปเอา
วันตื่นเลยโหเนี่ย
ไหน โอ้โห พี่เดี๋ยวปลาหมดคลองนะ <laughs> หมดยังหัวเชื้อ
ใหญ่
โอ้
นี่เท่าไหร่เนี่ย6 โลได้มั้งเนี่ย
ตาย พี่ เดี๋ยวไหน
โอ้
เอาหัวเชื้อหน่อยครับผมไหน
หัวเชื้อใครอ่ะ
หัวเชื้อลุงเจียวครับ
เนี่ยใช้อยู่เนี่ย
อะไร
10 ตัว
เฮ้ย
20 ตัวแล้วเนี่ย
จริงดิ เนี่ยปลาจะหมดคลองเอาพี่ แต่ไม่เป็นไรสิ้นปีผมจะซื้อปลามาปล่อย1,000
เหรอ
ไอ้ตัวนี้ผมขอข้าวนะ
ซื้อมาปล่อยในคลองครับเดี๋ยวผมให้
เอาทำกับข้าวแหละ
ครับผม ครับ
ครับผม
ไหนชูปลาหน่อยครับผม
จับหางไงจับหาง
เฮ้ยหนัก
กิโล
เฮ้ยหนักนะเนี่ยโอ้ใหญ่เนี่ย
6 โลได้
ดู
6-7 โลอ่ะ
เอียงตัวครับโอ้โหสุดยอด
โอ้ใหญ่กว่าตัวนี้
ฮะ
6-7 โลได้
7-8 โลเหอะ
โอ้โห นี่สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะครับผม3 2ไอเหี้ยไม่สุดเดี๋ยวเหี้ยหลุดเฟรม
โลโก้โลโก้เชื่อเลย
โอ้ช่วงเดียวอ่ะ
3
สติ๊กเกอร์หมด
โอเคสุดยอด เดี๋ยวผมให้ไปครับตัวนี้ครับครับผม
เอาไปกินแหละผมไอ้ใต้สะพานเขาอยู่ใต้สะพาน
ครับครับ